หิวยัง
หิวแล้ว
ไปหาข้าวกินกัน
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปหาข้าวกินกันเนาะ
โอเค
อืมร้านไหนดีคิดร้านก่อน
ใครโทรมา
เดี๋ยวเขาไปรับสายกันนะ
โอเค
ฮัลโหลว่าไงโทรมามีอะไรหรือเปล่า
ฮัลโหลเธออยู่ไหนอ่ะมาหาเขาได้ไหม
อืมโอเคงั้นเดี๋ยวเขาไปหาเธอนะตอนนี้เลยตอนนี้เธออยู่ไหน
เขาอยู่ที่ห้องเธอมาหาเขาเลยเขาคิดถึง
โอเคเดี๋ยวเขาไปหาแค่นี้นะคะจุ๊บจุ๊บ ทำอะไรอ่ะ เขามีอะไรจะบอกห้ามโกรธเขานะ
ว่าไง
วันนี้เขาไปกินข้าวกับเธอไม่ได้แล้วนะเขาต้องกลับบ้านไปหาแม่
โอเค ไม่เป็นไรหรอก
ห้ามงอนนะโอเคงั้นเขากลับบ้านก่อนนะ
โอเค บ๊ายบาย บ้านใครวะไม่เคยเห็นเลย
เฮ้ยทำมาได้ไงอ่ะ
ก็มาแล้วที่มึงเห็นไง อีนี่เป็นใคร
เพื่อน
เพื่อนอะไรอยู่ด้วยกันแบบนี้
กูนอกใจมึงจบไหม เฮ้ย มึงจะทำไม
มึงเป็นใครไม่ยุ่งกับแฟนกูทำไม
มึงกลับบ้านไปเลยนะมึงไปไหนก็ไปเลยออกไป
เอาพลอยเป็นอะไรมึง มานี่มาอ้วนมานี่มาไหนเล่าเป็นอะไร
โอ้ยเซ็ง
นี่เฮ้ยมึงเป็นอะไรเนี่ย
โอ้ยเซ็ง
ทำไมใครทำอะไรมา
แฟนที่กูคบอยู่มันนอกใจกู
ไหนๆก็ไหนๆละ
แม่งมีพิรุธแม่งกูไปจับได้มา
เมื่อกี้
เออ มันนอกใจกู
นี่ ข้าวเพื่อนกูโสดเหมือนกัน โสดคู่ด้วยเนี่ย
ไม่เอาเซ็ง
ไม่สนใจเลยเหรอเนี่ยไม่สนใจเลยเหรอ
เศร้าเลยนะเนี่ย
ไม่สนใจ
เขาก็โสดเหมือนกันนะ
อืมสวยแบบ
หน้าตาก็เหมือนสกอยไม่ชอบเลยอะ
สกอยแล้วยังไงอะสกอยก็มีหัวใจนะไม่นอกใจเหมือน
ไม่เอาอะไม่ชอบสกอยปากแดง
อยากให้เห็นคบกันนะ
ไม่นอกใจเหมือนแฟนเก่าแกนะ
อืม ใครจะไปรู้ยังไม่ทันลองคบเลย
เอาลองสิเอาลองไหมล่ะ
รักเดียวใจเดียวตลอด
เออ
ตาเอ๋ทำไรอะ
ยืนไปเรื่อย
เราขอจีบเธอได้ปะ
ลองดูก็ได้นะไม่เลว
อุ้ยดีใจอะ เธอมาเร็ว
จะพาเราไปไหนอ่ะ
มันเป็นที่ลับ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ เดี๋ยวมีคนมาหาเรา โอเค เฮ้ย เมื่อไหร่จะมาเนี่ย
น้อง ใช่คนที่รับนัดของพี่ไว้ปะเนี่ย
ใช่ค่ะพี่ เท่าไหร่คะ
ร้อยหนึ่ง
โอเคค่ะพี่ อ่ะเธอได้มาละป่ะเรากลับห้องกัน
ไป
แม่ขอตังค์หน่อย
เอาไปทำอะไรพลอย
เอาไปกินข้าว
แม่ไม่มีให้แล้วแม่เพิ่งให้ไปเมื่อเช้าเอง
ทำไมไม่มี
ก็แม่เพิ่งให้พลอยไปเมื่อเช้าไง
ขอตังค์หน่อย
แม่เพิ่งให้พลอยไปเมื่อเช้าเองนะพลอยเอาไปใช้พลอย
ทำไมไม่มีแม่แม่ภาษาอะไร
พลอยเอาไปใช้ทำอะไรหมดทำไมถึงมาว่าแม่แบบนี้
เป็นแม่ภาษาอะไรมีตังค์ให้ลูก
แม่เลี้ยงพลอยมาต้องเท่าไหร่แม่ไม่มีพลอย
ไหนขอดูหน่อย
พลอยแม่ไม่มีโอ๊ย
เชี่ย
โอ้ยกูไม่เอาก็ได้เว้ยแก ตังค์ไม่มีให้กู
โอ๊คมึงรู้ป่ะเมื่อวานอ่ะกูไปซื้อบุหรี่มาตัวละห้าบาทเองนะ
ไม่เล่นยาเหรอ ยาดี
จริงเหรอ
อืม
งั้นเราไปซื้อกันป่ะเธอพี่กับพี่คนนั้นอะที่เราไปกันอะเดี๋ยวพาโอ๊คไปด้วยนะ
ไปดิ เออ ไปด้วยกัน
ไป
ไปด้วยกันป่ะป่ะ
ไปเล่นมาเว้ย ทีเนี้ยแบบใส่บิกินี่เสียวๆเลย ทีเนี้ยมันก็จะเซ็กซี่โชว์นมใช่ปะมีนมด้วยเหรอ
เธอเธอไม่เคยเห็นของเขาหรอ
ไม่เคยเลยนะ
แล้วก็อันนี้ด้วยกันตลอดป่ะ
ไม่เห็น
เฮ้ยทำอะไรกันน่ะ
ไม่จับลูกดิฉันได้ไหม
มีได้ค่ะ
ทำไมไม่ได้คะเขาเป็นคนดีมาตลอดเลยนะ
จริงเหรอคะ
จริงค่ะ
ถ้าเป็นคนดีแล้วทำไมถึงติดยาคะ
ให้โอกาสเขาได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
คุณตำรวจคะช่วยดิฉันเถอะฉันไม่มีเงินประกันตัวลูกออกมา
อย่าพูดมากค่ะ ผิดก็ผิดไปตามกฎหมายค่ะ
คุณตำรวจคะ
คุณไม่มีสิทธิ์หุบปาก งั้นก็เจอกันที่สอนอนะคะ
เธอเขามีอะไรจะเล่าให้ฟังด้วยแหละ
เรื่องอะไรอ่ะ
คือเมื่อวานใช่ไหม เขาอะเห็นแฟนเก่าเขาอะตีแม่ด้วยนะ
จริงเหรอมันทำแบบนั้นทำไมอ่ะ
นั่นน่ะสิเขาถ่ายคลิปไปด้วย
ขอดูหน่อยได้ไหม
เราเอาประจานดีไหม
มีที่ดีนะ
นี่เดี๋ยวเขาเปิดให้ดูนะ ดูดิ
อืมมันโหดจังอ่ะทำไมมันทำกับแม่แบบนี้ล่ะดีแล้วนะที่เราไม่ได้คบกับมันอ่ะ
งั้นเราลงคลิปประจานเถอะ
ดีนะเอาไหมล่ะเอาเดี๋ยว
สวัสดีค่ะ รายงานสถานการณ์ข่าวสดวันนี้นะคะ พบหญิงวัยเรียนหลอน คลั่งยา ทำร้ายผู้เป็นแม่จนได้รับบาดเจ็บ ทางชาวบ้านนะคะ ได้โทรเรียกตำรวจเพื่อมาควบคุมเหตุการณ์และระงับเหตุ โดยคุณแม่ยินยอมที่จะให้เอ่อทางตำรวจดำเนินคดีทางทางกฎหมายกับผู้เป็นลูกโดยถึงที่สุดค่ะ ขอบคุณค่ะ
เชี่ย
เดินขึ้นไปค่ะเร็วๆ
ตามกฎหมายฉบับล่าสุด ห้ามขายบุหรี่ให้กับผู้ที่อายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ ห้ามสูบบุหรี่ในที่สาธารณะ พื้นที่ปลอดบุหรี่ เช่น โรงเรียน โรงพยาบาล วัด สถานที่ราชการ อาคารสำนักงาน ห้างสรรพสินค้า รถโดยสารสาธารณะ สนามกีฬา หากฝ่าฝืนกฎหมายอาจถูกปรับ เช่น การสูบบุหรี่ในพื้นที่ห้ามสูบ ปรับสูงสุด ห้าพัน บาท ผู้ขายบุหรี่ให้เด็กอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี ปรับสูงสุด สี่หมื่น บาท หรือจำคุกค่ะ กฎหมายเกี่ยวกับยาอีฉบับล่าสุดนะคะ การผลิต การนำเข้า หรือการส่งออก โทษคือการจำคุกไม่เกินตลอดชีวิต และปรับสูงสุด ห้า ล้านบาท การครอบครองเพื่อจำหน่าย โทษคือการจำคุกตั้งแต่ สี่ ปีถึงตลอดชีวิต และปรับตั้งแต่ สี่แสน บาทถึง ห้า ล้านบาทค่ะ การครอบครองแต่ไม่ได้มีไว้เพื่อจำหน่าย โทษคือการจำคุกตั้งแต่ หนึ่งถึงสิบ ปี และปรับตั้งแต่ สองหมื่น ถึง สองแสน บาท การเสพยาอี จำคุกไม่เกิน หนึ่ง ปี หรือปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ สมาชิกกลุ่มมีดังนี้ นายบุญพัฒน์เทพสุขเลขที่หนึ่ง นางสาวณัฐนิชาอ่วมอ่ำเลขที่สิบสาม นางสาวรัตทีคิดสนองเลขที่สิบสี่ นางสาวภูริชยากุลระยะเลขที่ยี่สิบสี่ นางสาวสุดารัตน์เกี้ยงจันทร์เลขที่ยี่สิบแปด นางสาว Nanticha เทพสถิตเลขที่สามสิบ นางสาวรัตนาพรเปี่ยมผลเลขที่สามสิบเอ็ด นางสาวเนรชาขันอินเลขที่สามสิบสาม นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับหก ขอบคุณค่ะ